สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะเรามาดูวิธีตรวจสอบสิทธิ์เงินประกันค่ามิเตอร์ไฟฟ้านะคะ ว่าได้รับหรือยังสิทธิ์ผ่านหรือไม่ถึงขั้นตอนไหนแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะมาดูกันนะคะ หลังจากที่ได้ลงทะเบียนกันไปแล้วตั้งแต่วันที่ 25 มีนาคม 2563 นะคะ เดี๋ยวเรามาดูวิธีตรวจสอบกันนะคะ แต่ก่อนที่จะเข้าไปดูแล้วก็ไปรับชมยังไงก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม และก็กดกระดิ่งไว้ให้ด้วยนะคะ เพื่อที่จะไม่พลาดคลิปใหม่ๆต่อไปค่ะ การตรวจสอบสิทธิ์คืนเงินประกันไฟฟ้าส่วนภูมิภาค นครหลวงเราได้รับยัง สิทธิ์ผ่านไหมถึงขั้นตอนไหนบ้างนะคะสำหรับการตรวจสอบสิทธิ์การคืนเงินประกันค่าไฟฟ้านะคะ จากกรณีการใช้ไฟฟ้าเปิดให้บริการประชาชน ลงทะเบียนขอเงินคืนประกันไฟฟ้า เพื่อบรรเทาผลกระทบจากโควิด -19 ตั้งแต่วันที่ 25 มีนาคม 2563 ที่ผ่านมา ได้มีการทำคืนเงินตั้งแต่วันที่ 31 มีนาคม 2563 ที่ผ่านมา โดยจะเริ่มทยอยจ่ายเงินให้กับผู้ใช้ไฟฟ้าที่ตรวจสอบสิทธิ์แล้วถูกต้อง เป็นเงินกว่า 350 ล้านบาท จากผู้ลงทะเบียนตรวจสอบสิทธิ์มากกว่า 3 ล้านรายนะคะสำหรับใครที่ยังไม่ได้รับการยืนยันหรือคืนเงินสามารถตรวจสอบสิทธิ์ได้ ที่ขอคืนเงินประกันไฟฟ้าได้ที่การไฟฟ้านครหลวงผ่านเว็บไซต์นะคะ และก็การไฟฟ้าส่วนภูมิภาค ผ่านเว็บไซต์ก็คือจะมีเว็บไซต์เดี๋ยวแปะไว้ให้นะคะ ใต้คลิปถ้าใครยังไม่ได้ลงทะเบียนและก็ใครลงทะเบียนแล้วก็ยังไม่ได้ตรวจสอบสิทธิ์นะคะ พอกดเข้าไปการไฟฟ้าส่วนภูมิภาคนะคะ ตามเว็บไซต์นี้ก็จะขึ้นหน้าจอนี้ขึ้นมานะคะ ระบบทะเบียนการขอคืนเงินประกันไฟฟ้าแบบนี้นะคะก็จะขึ้นมาแบบนี้ เมื่อเข้ามาหน้าเว็บให้ท่านกรอกหมายเลขผู้ใช้ไฟฟ้า 12 หลักที่อยู่บนบิลค่าไฟนะคะ และหมายเลขบัตรประจำตัวประชาชน 13 หลัก จากนั้นให้คลิกตรวจสอบนะคะ ก็จะขึ้นหน้าจอตัวนี้ขึ้นมานะคะ ก็จะมี เมื่อกรอกข้อมูลเว็บไซต์จะบอกว่าเราอยู่ขั้นตอนไหน ซึ่งมี 4 กระบวนการนะคะ ถ้าเกิดว่าเราอยู่ในขั้นตอนไหน เหมือนข้อ 1 เราผ่านการลงทะเบียนผ่านเว็บไซต์มาแล้วนะคะ 2 อยู่ระหว่างการตรวจสอบเอกสาร ส่วนมากทุกคนจะอยู่ใน ข้อ2นะคะก็คืออยู่ระหว่างการตรวจสอบเอกสารตัวนี้นะคะ ถ้าเกิดว่าผ่านข้อ 2 ไปแล้วก็จะอยู่ระหว่างการดำเนินการคืนเงินประกันนะคะ และผ่านข้อที่ 3 มา ก็จะมาเจอข้อที่ 4 คือ ท่านสามารถรับคืนเงินประกันตามช่องทางที่ระบุไว้นะคะ ก็คือเราก็ไปรับเงินได้เลยนะคะ ถ้าเกิดว่าอยู่ในขั้นตอนที่ 4 นะคะ สำหรับคลิปนี้นะคะก็มาบอกวิธีง่ายๆนะคะสำหรับการตรวจสอบสิทธิ์คืนเงินประกันไฟฟ้านะคะ ก็ลองทำกันดูนะคะ